สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับรายการวิเคราะห์ผ่านเลนส์นะครับ ก็ได้นำพระสมเด็จนะครับ เป็นพระสมเด็จที่ เนื่องจากมีการกระเทาะนะครับ ทางด้านข้างขององค์พระนะครับถ้าเป็นด้านบนเนี่ยจะกระเทาะทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเป็นรอยแหว่งนะครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับ เนี่ยแหละครับ จะแหว่ง ค่อนข้างเยอะนะครับและนี้ด้านล่างนะครับขวามือขององค์พระด้านล่างนะครับก็มีการกระเทาะแหว่งไปนะครับ ซึ่งก็ ไม่ทราบว่าทำไมถึงแหว่งอย่างนี้ได้นะครับ ผมก็กำลังพิจารณาดูว่ามัน เกิดจากอะไร เป็นพระที่ไปติดกับพระองค์อื่นหรือเปล่าแล้วแกะออก นะครับหรือว่าเกิดจากการฝนใช้ ผงพระนะครับ ในการ รักษาโรคแบบสมัยก่อนที่เขาว่ากันนะครับ เท่าที่ผมดูเนี่ย มันก็ การฝนมันก็ต้องมีความเรียบเนียนนะครับแต่นี้ไม่นะ เนี่ยฮะ แล้วก็เนื้อพระเนี่ย ถ้าจะดูนะครับก็เหมือนผิวหนังคนนะครับเป็นหนังกำพร้าด้านบนเห็นไหมครับ กระเทาะแล้วเห็นเนื้อ ขาวๆหรือที่ถ้าเป็นเนื้อของงานเนื้อแดงข้างในนะครับ เราก็จะเห็น นะครับ ผิวด้านบนก็เหมือนกับเปลือกนะครับ ความเป็นธรรมชาติของพระที่ เท่าที่เราดูเนี่ยนะครับเป็นพระที่ไม่ น่าจะอยู่ในกุนะครับพระอยู่ในกุแล้วพิมพ์พระองค์นี้ก็มีลักษณะที่ แปลกนะครับเป็นพิมพ์ ใหญ่เกศทะลุซุ้ม นะครับพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม แล้วก็ตรงเกศนี่ก็จะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับ จะยาวเรียวเห็นไหมครับจะยาวเรียวทะลุขึ้นไปเลย นะครับ อกก็คล้ายๆอกทรงกระบอกนะครับเนี่ยครับไอ้ตรงเนี้ยครับด้วยความแห้ง พระ นะครับของผิวพระเนี่ยทำให้เราเห็นเนื้อทางด้านในขององค์พระ และเราจะเห็นเม็ด นะฮะทางซ้ายมือของเราเนี่ยนะครับเราจะเห็น เม็ดมุกโผล่ขึ้นมานะครับก็เป็นลักษณะของพระที่อยู่ในกุนะครับ เท่าที่สังเกตลักษณะของพิมพ์นะครับ พิมพ์พระเนี่ยจะมีความลึก นะครับ พิมพ์พระจะมีความลึก นะครับ เส้นซุ้มครอบแก้วก็เหมือนกับเส้นขนมจีนนะฮะ เส้นขนมจีนผ่าครึ่งก็คือจะมีความลึก ของ พิมพ์นะครับ ด้านหลังเรียบแล้วก็จะมีคราบสีเหลือง คือ การที่ เวลาอยู่ในอุณหภูมิที่ มีความสูงของอุณหภูมินะครับไอตัวตังอิ้วเนี่ย นะครับพระจะเกิดการระเหยของความชื้น ขึ้นมาบนพื้นผิวพระเนี่ยเราก็จะเห็นสีเหลืองๆก็เป็นน้ำมันตังอิ้วเนี่ยแหละครับ ส่วนที่ว่าองค์พระเห็นไหมครับเป็นคราบดำๆก็ตังอิ้ว เมื่อขึ้นมาบนพื้นผิวองค์พระก็จะมาโดน คราบ ของฝุ่น หรือคราบ ดินที่อยู่ในกุนะครับ เห็นอย่างนี้ล้างไม่ออกนะครับ เพราะว่าจะติดแน่นมากนะครับ และ เนื้อผิวด้านในนี่ก็ เก่าเหมือนกันนะครับ มีอายุ นะครับ พระนี่ ผมก็ยัง ถ้าเท่าที่ผมดูจากรอยแตก นะครับรอยแตกแหว่งของผิวองค์พระเนี่ย คือ ถ้า ไม่ มันจะไปติดกับพระขององค์อื่นก็มันก็ดูยังไงอยู่เพราะว่าจริงๆถ้าติดกับองค์อื่นมันก็ต้องมีคราบ นะครับคราบของพระในการทับกันที่อยู่ในกุนะครับ ก็จะเป็น เส้นขอบฉากที่มาทับก็จะมีเส้นขอบในการทับ ติดกันการแกะอะไรพวกนี้เห็นซึ่งในYouTube ในคลิปหน้านี้ผมจะเอาพระที่ ติดแล้วแกะออกมานะครับซึ่ง จะทำให้ ผิวขององค์พระ และก็ ลายเส้นนะครับ ที่เป็นรูปขององค์พระเนี่ยติด นะครับหลุดออกไปนะครับแต่เนื้อพระจะมีความแกร่ง นะครับ จะมาให้ ชมในคลิปหน้านะครับแต่ วันนี้นะครับ เรามาชมองค์นี้กันก่อนนะครับ ผิวองค์พระนะครับจะดูแบบฉ่ำๆนะครับ ออกน้ำตาลคาราเมล สีออกครีมออก คล้ำออกสีดำ นะครับ จะมีความหลากหลายของ สี ผิวขององค์พระนะครับ มันจะไม่เหมือนกันทั้งองค์หรอกครับคือมันจะมีความแตกต่างแล้วก็ เนื้อปูนขององค์พระเนี่ยเท่าที่ ผมสังเกตนะครับก็ มันจะดู ค่อนข้างจะ เป็นผิวที่ค่อนข้างฉ่ำเพราะว่าเนื้อปูนผสมกับน้ำมัน นะครับที่ ผุดขึ้นมาบนพื้นผิวองค์พระนะครับ แล้วก็ประกอบกับว่ามี แคลไซต์นะครับ มาผสมผสานกันมันก็ทำให้ พระดูฉ่ำๆนะครับ ด้านหลังนี่ก็เป็นการ กดพระเดิมน่าจะเป็นกดด้วยไม้กระดานเนี่ยครับผม นะครับ เม็ดมุกเราก็จะเห็นนะครับ คราบ ในกุ ออกสีดำ เราก็เห็นนะครับ พระเมื่อแห้งตัวนะครับ เราจะเห็นมีช่องด้วยนะ ก็เป็น องค์แรกที่ผมเห็นนะครับพระองค์นี้เนี่ยคือเนื่องจาก กระเทาะนะครับ กระเทาะแล้วก็ความสมบูรณ์ขององค์พระเนี่ย ไม่สมบูรณ์นะครับ พระก็เลยไม่ได้ หยิบมาดูหรือพิจารณานะครับ เพราะว่ามา ช่วงนี้ นะครับผมก็ติดงานด้วย นะครับวันนี้ก็มา ดู พระนะครับที่มี การแตกหักชำรุดนะครับว่า ดูลักษณะว่า ผิวพรรณวรรณะ ถึงยุคไหม นะครับ ก็เอามาให้เพื่อนๆได้พิจารณาเพราะว่าหลายๆคลิปก็บอกไปแล้วว่า ลักษณะของพระเป็นอย่างไรเพราะบางทีเนี่ยอย่างพระในกุบางขุนพรหมเนี่ยผม เชื่อเลยนะครับว่า พระเนี่ยอาจจะ ทำไปบรรจุเนี่ยนะครับพิมพ์จะตื้นๆเนี่ย ไม่น่าครบหรอกครับ ไม่น่าครบตามเป้าที่ตั้งไว้ก็มีการนำพระ จาก อย่างที่ต่างๆนะครับวัดระฆังมั่งก็เหมือนกับพระสองคองนะครับมาร่วมบรรจุนะครับ คราวนี้เรามา ใช้กล้องนะครับ 1000x ในการซูมดูนะครับ เนี่ยครับเนื้อผิว นะครับที่เราเห็นเมื่อกี้นะฮะมันไม่เห็นลึกขนาดนี้แล้วครับคราวนี้เราลองมาซูมดูกันนะครับ ร่องรอยกระเทาะของเนื้อพระนะครับเรามาดูกันชัดๆนะครับ เห็นนะครับ อันนี้ก็เป็นการผุดของ น้ำมันตังอิ๋วนะครับขึ้นมาเคลือบองค์พระนะครับเราจะเห็น พื้นที่เป็น จุดๆไปนะครับ จะไม่เป็นทั้งองค์หรอกครับ ถ้าเป็นทั้งองค์นี้ถือว่ายังไงอยู่นะครับ เหมือนสีสันองค์พระเนี่ย นะครับในหนึ่งองค์เนี่ย สี่เหลี่ยมชิ้นฟักเนี่ยนะครับ แต่ละจุดเนี่ย มันจะมีความแตกต่างกัน บางจุดแช่น้ำมีความชื้นบางจุดไม่ได้แช่ นะครับ ก็จะมีความแตกต่างกัน นะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็น ผิวขององค์พระเห็นไหมครับ เหมือนหนังกำพร้าเลยนะครับ ผิวด้านบนเนี่ยจะมีเปลือกแล้วมีความหนาจะเป็นเปลือกเหมือนมีความหนานะครับ และ จะเป็น สีออกคาราเมลเนี่ยครับ แต่พอลงมาปุ๊บก็จะพอทะลุลงไปอีกก็จะเป็นออกแบบ สีขาวครีมนวลๆนะครับ เนี่ยเราเห็น ผิวพวกนี้นะครับเป็นการผสมประสานกันระหว่าง ปูนนะครับ กับ น้ำมันตังอิ้วนะครับ ซึ่งกล้อง 1000x เนี่ยนะครับก็ตอนนี้ที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็ใช้ดีนะครับแล้วก็ ตอนนี้ผมก็ ใช้กล้องที่ใช้ในการศึกษาพระนะครับ ที่พัฒนาขึ้นมาจอใหญ่ขึ้นนะครับก็ เป็นจออย่าง 1000x เนี่ยมัน 4.3 นิ้วจอนะครับ แต่ถ้าเป็นจอที่ใหญ่ขึ้นมาอย่างจอ 7 นิ้วเนี่ย กำลังขยายก็อยู่ที่ 1200x ครับ ครับเพื่อนๆ ก็มี เพื่อนๆสมาชิกหลายคนใน YouTube นะครับก็บ่นว่า จอ ของกล้องไมโครสโคปนะครับ เล็กไป นะครับที่ใช้กันอยู่ปัจจุบันก็ 4.3 นะครับนิ้ว เขาบอกเล็กไปคราวนี้ก็ทางผม ก็ได้เอากล้องนะครับใน ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับ ฐานเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ฐานกับขาตั้ง เป็นอลูมิเนียมอลลอย นะครับจอก็ไซส์7นิ้วนะครับแล้วก็ มี อันนี้เป็นตัวล็อกนะครับ ตัวล็อก ไม่ให้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ พอเราคลายออกก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้พอปรับได้ระดับเราก็ล็อกไว้ นะครับ ส่วน เนี่ยครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลง แล้วก็ล็อกไว้นะครับ ฐานจะมีน้ำหนักนะครับการปรับกล้องก็จะสะดวกนะครับไม่เลื่อนไม่ขยับง่ายแล้วก็จะมี ก้านเป็นดวงไฟ เสริมเข้ามาอีก2ดวงนะครับทั้งซ้ายและขวานะครับอันนี้คือจอ ขนาด7นิ้วนะครับ เนี่ยครับพอประกอบเสร็จ นะครับแล้วก็จะมีที่ ล็อก เห็นไหมครับล็อกด้านหลังนะครับ เป็นน็อต2ตัวเพื่อไม่ให้จอเนี่ยขยับ แล้วก็ หน้าปัดจอเนี่ยสามารถ เงยหน้าได้นะครับปรับเงยหน้าก้มหน้าอะไรได้ด้วยนะครับ ก็สะดวกนะครับ ช่วยในการตัดแสงเวลามันมีแสงเหลือบ เรามองไม่ชัดเจนนะครับเราก็ใช้ การ ปรับเงยหน้าจอได้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวรีโมท นะครับ ใช้ในการ ปรับโหมด ตั้งค่าต่างๆนะครับ แล้วก็ถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอก็ใช้กดปุ่มเอาได้เลย นะครับ แล้วก็ไอ้สายรีโมทเนี้ยนะครับก็จะมี สายโยงไปต่อด้านหลังนะครับ เพื่อเอากระแสไฟไปเลี้ยงหลอดไฟทั้ง2ตัวซ้ายขวา นะครับ ตัวกล้องเองนะครับตัวกล้องเองก็มีไฟ ของกล้องอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ไฟ2ดวงนั้นก็เป็นตัวเสริมเข้ามา แล้วก็อันนี้นะครับที่ ตัว ที่เพื่อนๆใช้อยู่ปัจจุบันนะครับสั่งเข้ามาก็จะเป็นตัว 4.3 นะครับ จอ 7 นิ้วนะครับ ก็อำนวยความสะดวกครับเพราะว่าบางทีสมาชิกเนี่ย หลายๆท่านนะครับส่วนใหญ่เลยจะ อายุ เลย 60 ปีขึ้นไปนะครับ การที่จะเอากล้อง ไมโครสโคปมาต่อ กับโทรศัพท์ แล้วดูมันก็จะยุ่งยากครับ มีจอเลยมันก็สะดวก แต่ถ้าเป็นจอใหญ่ การดูการ มันก็จะง่าย มันจะเห็นชัดเจนสบายตานะครับ บางที 4.3 อาจจะเล็กไปนะครับ แล้วก็ในกล้องรุ่นนี้นะครับ จะเป็นรุ่นที่เขาแถม SD card มาให้เลย ก็คือหน่วยความจำนะครับ สามารถถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเก็บใน SD card นี้ได้ นะครับ ก็ ให้ความสะดวกฮะ ให้ความสะดวกมากๆเลย อันนี้ก็ผมจะโชว์การ ใช้การปรับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ การปรับ ความคมชัดนะครับ คราวนี้มาดูอีกรุ่นหนึ่งครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่ สนใจศึกษาเรื่องพระนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเหรียญหรือพระเนื้อผงนะครับ ก็ บางทีเราอย่างพระสมเด็จเนี่ยว่าพระสมเด็จวัดระฆัง วัดระฆังหรือบางขุนพรหม หรือวัดเกศไชโยเนี่ย บางที ถ้าเราศึกษา จนมาถึงจุดหนึ่งแล้วเราก็มา ศึกษาของสมาคมดูบ้างซิ เราก็ดู เนื้อพระอะไรพวกนี้คือไปดูของจริงคงไม่มีใครเขาถอดมาให้เราดูแน่นะครับ เพราะงั้นเนี่ยเราซื้อหนังสือมาศึกษาได้ นะครับ บางทีดูจากหนังสือเนี่ย มันอาจจะเขาเรียกว่าความละเอียดของภาพอะไรเงี้ยมัน ชัดเจนน้อย เพราะงั้นเนี่ยเราจะใช้แว่นขยายนะครับ ตัวนี้นะครับในการส่อง เราก็จะเห็นรายละเอียดขององค์พระ นะครับ ได้ชัดเจนขึ้น นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยผมมาส่องให้ดูแล้วก็มีไฟ LED รอบ วงของกล้องเลยนะครับ รอบแว่นขยายนี่จะมีไฟ LED นะครับ ให้ความสว่างกับรูปภาพ แต่ถ้าเรามีพระด้วย ก็สะดวกครับ นอกจากเอาแว่นขยายส่องแล้วเนี่ย สังเกตไหมครับ ในแว่นขยายเนี่ยจะมีเลนส์ เล็กๆอยู่เลนส์หนึ่งนะครับ เป็นเลนส์ขยาย นะครับ เป็นเลนส์ขยายเนี่ยครับ เราสามารถเอาพระมาส่องพร้อมกับดูรูปภาพ พร้อมกับส่ององค์พระไปด้วย ให้ความสะดวกมากเลยนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ สวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชมแล้วถูกใจก็กดถูกใจนะครับ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ จะมี 3 ข้อให้เลือก เราก็เลือกคำว่าทั้งหมดนะครับ แล้วกระดิ่งจะคอยเตือนเวลามีคลิปใหม่ออกมานะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะครับ